สวัสดีค่ะทุกคนทิปนะคะ วันนี้ทิปก็จะพาไปถอนเงินนะคะจำนวนเงิน หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากบริษัทดอบบิ๊กกรุ๊ปเป็นตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า ที่มีรายได้แบบนี้ก็คือไม่ได้สต็อกสินค้าสักชิ้นเดียวนะคะ วันนี้นะคะเป็นรายได้ หกหมื่นห้าพัน บาทภายในระยะเวลาเป็นรายได้แค่ สิบห้า วันนะคะ อันนี้ทิปก็จะไปถอนให้ดูสดๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้สต็อกสักชิ้นเดียวค่ะ ไปเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงธนาคารแล้วนะคะ เราก็จะมาถอนเงินสดๆนะคะ ที่ได้จากบริษัทดอกบีทกรุ๊ปให้ทุกคนดูเลยนะคะ ไปพร้อมกันเลยจ้า
นี้เราก็ได้บัตรคิวมาแล้วนะคะ คิวที่สองร้อยสามสิบสี่จ้า ตอนนี้พนักงานธนาคารก็เรียกแล้วนะคะกำลังถอนเงินจ้า อันนี้นะคะก็เป็นยอดเงินที่ทิปถอนนะคะ ก็คือ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เป็นการถอนเงินนะคะ ก็คือ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
โอเคค่ะทุกคนทิปก็ไปถอนเงินมาให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็เป็นจำนวนเงินที่ถอน หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ไม่ได้สต็อกสินค้าสักชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เงินสดๆเลยนะคะทุกคน หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วทิปจะบอกว่าทิปเป็นตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าและก็ไม่เก่งเลยนะคะ แต่บริษัทเขามีกลุ่ม train ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ใครที่ไม่เคยขายก็สามารถขายได้นะคะ เราสอนแบบจับมือทำเลยนะคะ ทุกคนเรียนผ่านกลุ่มออนไลน์นะคะ แล้วสินค้าในบริษัทมีหลายตัวมากประมาณ สิบห้า แบรนด์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คอลลาเจนนะคะ ไฟเบอร์ลดน้ำหนัก ดีท็อกบำรุงดวงตานะคะ บาปีกนก โอ้โห คือประมาณ สิบห้า แบรนด์ทุกคนสามารถขายได้โดยที่ไม่ต้องสต็อกแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ อันนี้คือระบบบริษัทเขาดีมาก แล้วทิปเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นรายได้แค่ สิบห้า วันนะคะ หกหมื่นห้าพัน บาท แต่ทิปทำกับบริษัทมาประมาณ สาม เดือน สาม เดือนนิดๆเองนะคะ ทุกคน มีรายได้รวมทั้งหมดนะคะ สามแสนหกหมื่น บาทค่ะ ไม่ได้สต็อกสักชิ้นเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนนะคะ ก็ทักแชทได้เลยนะคะ แต่ว่านะคะ ขอรับแค่จำนวนจำกัดสำหรับคนที่อยากมีรายได้จริงๆเท่านั้นนะคะ